ต้องอาศัยบทบัญญัติใดๆ ที่กำหนดว่า ฝ่ายบ้านเมืองต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ้าคณะเมืองลำพูนจึงพิจารณายกโทษให้ เพียงแต่กล่าวตักเตือน เพื่อเป็นการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ท่านจึงขอมิให้พระครูบากระทำผิดในทำนองนี้อีก เมื่อพระครูบาศรีวิชัย เดินทางกลับมายังวัดบ้านปาง ก็ได้รับการต้อนรับจากพระภิกษุสามเณร และชาวบ้านด้วยความปิติยินดี ชื่อเสียงของพระครูบา ก็ยิ่งขจรขจายยิ่งขึ้น ความริษยาที่มีอยู่ในใจของเจ้าคณะแขวง และนายอำเภอลี้ ก็มากขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งสอง ต่างคอยหาโอกาสใส่ความพระครูบาอยู่เนืองๆ และเมื่อโอกาสมาถึง นายอำเภอลี้ และเจ้าคณะแขวง ได้กล่าวหาความพระครูบาศรีวิชัย โดยฟ้องไปทางเถระสมาคม รวมแปดข้อดังนี้ หนึ่ง ครูบาศรีวิชัย ตั้งตัวเป็นอุปัชฌาย์ ทำการบวช และอุปสมบทสามเณร และภิกษุเป็นจำนวนมากโดยไม่มีใบอนุญาต ถือเป็นอุปัชฌาย์เถื่อน ไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติสงฆ์รศ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สอง ครูบาศรีวิชัย ไม่ยอมอยู่ในบังคับบัญชาของเจ้าคณะแขวงลี้ อันเป็นท้องที่วัดบ้านปางตั้งอยู่ สาม เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองอำเภอลี้ ร่วมกับเจ้าคณะแขวงลี้ เรียกประชุมเจ้าอธิการวัดต่างๆ เพื่อชี้แจงเรื่องพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองสงฆ์รศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ในท้องที่เขตอำเภอลี้ ปรากฏว่า เจ้าอธิการทุกวัดไปหมด ยกเว้นแต่ครูบาศรีวิชัยวัดบ้านปาง ไม่ยอมไปร่วมประชุม สี่ เมื่อครั้งพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศไปทุกวัด ตามประทีปโคมไฟ ตีฆ้องกลอง และจัดงานฉลองสมโภช ห้า เจ้าคณะแขวงลี้ ไม่สามารถปกครองบังคับบัญชาวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ได้ทั้งหมด เพราะพระครูบาศรีวิชัย ชักชวนวัดต่างๆให้ขัดขืนต่อพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์รศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่าเจ้าคณะแขวงลี้ ร้องต่อพระครูบาศรีวิชัยแล้วก็ตาม แต่ปรากฏว่า พระครูบาศรีวิชัยไม่ยอมเชื่อฟัง หก เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ให้เจ้าคณะแขวงลี้สำรวจจำนวนภิกษุสามเณรในวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ ทุกวัด จะทำบัญชีรายละเอียดส่งมาให้เจ้าคณะแขวงทั้งหมด มีแต่วัดบ้านปาง ของครูบาศรีวิชัยเท่านั้นที่ไม่ยอมปฏิบัติตาม เจ็ด เจ้าคณะแขวงลี้องค์ใหม่ จัดประชุมเจ้าอธิการวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ มีเจ้าอธิการหลายวัด ไม่ยอมมาประชุมโดยอ้างว่า เอาตามอย่างครูบาศรีวิชัย แปด ครูบาศรีวิชัย อ้างตนเป็นผู้วิเศษ เป็นเทวดามาเกิด มีดาบทองคำ ตกลงมาจากฟากฟ้า นำมาบูชาที่แท่นบูชา เดินไปกลางฝนไม่เปียก เดินสูงกว่าพื้นดินได้หนึ่งศอก และยังสามารถเดินบนผิวน้ำได้โดยไม่จมเป็นต้น เป็นเหตุให้มีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก นี่คือข้ออธิกรณ์ต่างๆ ที่ครูบาศรีวิชัย ถูกกล่าวหา พระครูบาศรีวิชัย ได้เคยถูกนำตัวไปกักตัวไว้ตามสถานที่ดังกล่าวนี้ หนึ่ง ที่บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นระยะเวลาหนึ่งปี สอง ที่บริเวณวัดป่ากล้วย หรือวัดศรีดอนชัยเชียงใหม่ รวมเวลาสามเดือนแปดวัน สาม ที่วัดเจ้าคณะแขวงอำเภอลี้ สี่วัน เมื่อถูกอธิกรณ์ ครูบาศรีวิชัยจึงได้เดินทางลงไปกรุงเทพ เพื่อแก้ข้อกล่าวหา ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ท่านครูบาศรีวิชัย ถูกส่งตัวไปรับการไต่สวนความผิดที่กรุงเทพ ทางฝ่ายบ้านเมือง จัดเตรียมกำลังอย่างแน่นหนา ด้วยเกรงว่า จะมีผู้ชิงตัวครูบาศรีวิชัย ท่านครูบาออกเดินทางจากเชียงใหม่ มาขึ้นรถไฟที่สถานีวังตองลำพูน โดยมีประชาชนมาส่งกันอย่างคับคั่ง ครูบาศรีวิชัย ต้องนั่งอยู่ในรถไฟถึงสามวัน จึงจะถึงกรุงเทพในตอนเย็น